วันนี้นะคะกำลังทำการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ งานฝีมือ นะรวมทั้งไหมพรมนะคะวันนี้มีตัวอื่นๆด้วยมีพวกดินปั้นด้วยนะคะด้วยหลอด UVC สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีปัญหาเหมือนเราไหมคะคือเวลาเราจะทำงานฝีมือนะคะหรือว่าจะทำโดยเฉพาะทำเกี่ยวกับไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราซื้อไหมมาแล้วเรา ไม่สามารถเอาไปซักล้างก่อนมาใช้งานได้เนาะอันนี้ในช่วงภาวะตอนนี้ที่มันมี ปัญหานู่นนี่นั่นมากมายเนาะอย่างที่เราเห็นกันในสถานการณ์ที่ มีเชื้อโรคที่มันแพร่ระบาดไปทั่วไม่ว่าเชื้ออะไรก็ตามนะคะ เนี่ยเราจะทำยังไงในการป้องกันตัวเองนะคะพอดีตรงนี้ก็ไปหาวิธีมานะคะพอดีได้เจ้าอุปกรณ์มาชิ้นหนึ่งนะคะจริงๆมันเป็น อุปกรณ์พกพานะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยการฆ่าเชื้อมันมีหลายวิธีนะคะวิธีหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือการใช้แสง UVC ในการเปิดเพื่อทำการฆ่าเชื้อนะคะซึ่งจะใช้ในห้อง ปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในโรงพยาบาลนะคะหรือว่าในห้องแลบอะไรพวกนี้อันนี้ก็ตอนนี้ก็มีพวกแบบ มันจะเป็นหลอดที่ให้แสง UVC ออกมาแล้วก็สามารถฆ่าเชื้อ หลายๆตัวได้นะคะก็เลยลองไปเสิร์ชหาดูนะคะเพราะเคยใช้อยู่จะใช้เป็นหลอดใหญ่นะคะแล้วก็ใช้ในห้องอื่นๆนะคะก็เลยลองไปหาดูมันมีตอนนี้มันมีแบบอันนี้ออกมาขายนะคะก็เลยซื้อมาลองใช้นะคะเพื่อจะฆ่าเชื้อพวกอุปกรณ์งานฝีมือที่เราซื้อมาก่อนนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะนี้มีทั้งพวกดินปั้นมีทั้งไหมนะคะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะคะแค่เราก็เปิดนะคะเปิดตัวนี้ไว้นะคะพอเครื่องมันทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแสงนะคะ แสงขึ้นนะคะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะจะเห็นแสง หลอด UV มันจะเริ่มออกเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้นะคะจะค่อนข้างอันตรายนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำออกมาเนี่ย เขาก็จะหน่วงเวลานิดนึงเนาะเวลาเรากดเปิดนะคะแต่ว่า ถ้าเรามีตัวที่บังนะคะ หมายถึงว่าเวลาเขาใช้งานเนี่ยเขาจะใช้อยู่ในห้องปิด นะเพื่อให้UVC แล้วตัวนี้มันจะมีโอโซนออกมาด้วยนะคะ ในห้องปิดหรือในกล่องปิดในตู้เสื้อผ้าในอะไรเพื่อจะทำการฆ่าเชื้อนะคะถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่มันกั้นไม่ให้ UV แสง UV เนี่ยมันโดนเรานะคะก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะแล้วก็ห้ามมองตรงๆนะคะกับแสง UV นะคะจะทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อผิวหนังและตาแต่เมื่อกี้ถ้าสังเกตดูนะคะจะเห็นว่า ถ้าเป็นสวิตช์ปกติเนี่ยเขาจะมีสวิตช์เปิดไว้ ข้างนอกห้องนะคะคือปิดห้องแล้วก็เปิด UV ไว้ข้างนอกหรือปิดกล่องแล้วก็มีสวิตช์ข้างนอกนะคะแต่ตัวนี้มันก็จะทำหน่วงเวลาให้เรานิดนึงพอเรากดไปปุ๊บแล้วเราก็เอาใส่ในภาชนะนะคะภาชนะปิดแบบนี้นะคะเพื่อให้UV มันทำงานเนี่ยนะมันก็จะหน่วงนิดนึงเราก็จะมีเวลาปิดอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะคะเราก็จะมีเวลาปิด ภาชนะนะคะเพื่อที่จะให้ UV มันทำงานแล้วก็ทำการฆ่าเชื้อเราก็จะเพราะเวลาที่ใช้นะคะมันจะมีประมาณ 15-30 นาทีเนาะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่อุปกรณ์ที่เราไปหามานะคะอันนี้จะแนะนำเฉยๆนะคะว่าให้ใช้ว่าวิธีการฆ่าเชื้อไหม ที่เราซื้อมาเนี่ยจะทำยังไงหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราซื้อมาหรือว่าของอะไรก็ตามที่เราได้มานะคะหรือว่าแม้กระทั่ง เงินหรืออะไรก็ตามที่เฮ้ยเราไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมัน มีเชื้อเปล่าอย่างเงี้ยนะคะเราจะล้างก็ไม่ได้ไม่สะดวกนะคะเราก็เอามาใส่ในกล่องแล้วก็เปิด UV ฆ่าเชื้อซะ มันจะใช้เวลาประมาณ 15-30 นาทีในการฆ่าเชื้อนะคะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวเนี้ยนะคะอันนี้ แต่ละยี่ห้อไม่บอกไม่ทราบนะคะอันนี้ไปหาดูเอาเองนะคะแต่วันนี้แค่มาแนะนำเฉยๆสำหรับพวกเพื่อนๆนักถักทั้งหลายนะคะเพราะว่า บางทีเนี่ยบางคนเอาไปถักในห้องนอนใช่ไหมเราก็ถักในห้องนอนห้องนั่งเล่นถักไปเรื่อยอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราซื้อของมาเราก็ไม่รู้ว่าร้านนั้นเขาเก็บดีไหมมันอาจจะมันไม่ใช่แค่เชื้อไวรัสที่ระบาดตอนนี้นะคะมันอาจจะมีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะทำให้ เกิดการ สกปรกแล้วก็ติดเชื้อเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะเราสามารถทำได้แล้วก็เอามาฆ่าเชื้อก่อนนะคะกล่องเนี่ยก็กล่องง่ายๆนะคะถ้าไม่อยากเห็นแสงนี้ก็เอากล่อง ทึบแสงก็ได้นะคะแต่นี้จะเอามาให้เป็นดูเป็นตัวอย่างก็เป็นกล่องใสนะคะเนี่ย มันก็จะทำงานตัวนี้มันจะตั้งเวลาอัตโนมัตินะคะพอเปิดปุ๊บ มันก็จะทำงานของมันเดี๋ยวมันจะดับเอง เราก็ทิ้งเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเราค่อยออกมาใช้งานนะคะก็เพื่อสุขอนามัยที่ดีนะคะป้องกันอะไรหลายๆอย่างวันนี้ก็เลยมาแนะนำนะคะ การฆ่าเชื้อนะคะพวกไหมพรมอะไรก่อนที่เราจะทำงานนะคะเพื่อ เซฟนิดนึงสำหรับพวกเพื่อนๆนักถักทั้งหลายนะคะ หวังว่าก็คงจะมีประโยชน์บ้างนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ